เรามาทำความคุ้นเคยกับศูนย์พลังงานให้ดีขึ้นกันก่อน เรามาเรียนรู้ในเรื่องของจักระ ศูนย์พลังงานที่หนึ่งตั้งอยู่ที่ฝีเย็บ ทำหน้าที่ควบคุมเกี่ยวข้องกับเรื่องเพศ อุ้งเชิงกรานและอวัยวะอื่นๆ บริเวณที่เกี่ยวข้องกับการสืบพันธุ์ เอกลักษณ์ทางเพศ มีฮอร์โมนเอสโตรเจน โปรเจสเตอโรนในเพศหญิง และเทสโทสเตอโรนในเพศชาย รวมทั้งควบคุมประสาทส่วนล่างอีกด้วย ที่นี่มีพลังงานแห่งการสร้างสรรค์อยู่เต็มเปี่ยม ลองคิดถึงพลังงานที่สร้างเด็กทารกขึ้นมาได้สิคะ หากศูนย์พลังงานนี้สมดุล พลังงานแห่งการสร้างสรรค์จะไหลเข้ามาได้อย่างง่าย ความรู้สึกทางเพศของคุณก็จะสมดุลด้วย ศูนย์พลังงานที่สอง อยู่ตำแหน่งด้านหลังต่ำกว่าสะดือเล็กน้อย เกี่ยวข้องกับรังไข่ มดลูก ลำไส้ใหญ่ ตับอ่อน และหลังส่วนล่าง ศูนย์นี้เป็นเรื่องของการบริโภค การย่อยอาหาร กำจัดกากใย และเปลี่ยนอาหารให้กลายเป็นพลังงาน รวมทั้งมีเอนไซม์เพื่อการย่อยและน้ำย่อย ปลดปล่อยฮอร์โมนที่รักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้สมดุล และเส้นประสาทในช่องท้องด้วย ศูนย์นี้ยังเกี่ยวข้องกับเครือข่ายและโครงสร้างทางสังคม ความสัมพันธ์ ระบบอุปถัมภ์ ครอบครัว วัฒนธรรม ให้คุณคิดถึงการเก็บไว้หรือการปล่อยออกมา เหมือนกับการทานอาหารด้วยการบริโภคหรือการกำจัดของเสียทิ้งไป หากมันสมดุลแล้ว คุณจะรู้สึกปลอดภัยในสิ่งแวดล้อม รวมทั้งโลกของคุณ ศูนย์พลังงานที่สาม ศูนย์นี้อยู่บริเวณสะดือ คอยควบคุมช่องท้อง ลำไส้เล็ก ม้าม ตับ ถุงน้ำดี ต่อมหมวกไต และไต รวมทั้งฮอร์โมนอะดรีนาลีน คอร์ติซอล และเอนไซม์ที่เกี่ยวกับตับ รวมทั้งข่ายประสาทในช่องท้องอีกด้วย ศูนย์นี้เกี่ยวข้องกับเจตจำนง พลังส่วนบุคคล ตัวตน การควบคุม แรงขับดัน การแข็งกร้าว และการโดดเด่น มันคือการแข่งขันความเชื่อมั่นในตัวเองและเจตจำนงเฉพาะ หากจุดนี้มีความสมดุล คุณจะสามารถใช้เจตจำนงและแรงขับ เพื่อเอาชนะสิ่งแวดล้อมและสภาวะใดๆในชีวิต ศูนย์นี้ไม่เหมือนศูนย์พลังงานที่สอง เพราะมันจะเปิดได้เองตามธรรมชาติ เมื่อคุณรับรู้ถึงพยันตราย และเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน จนต้องทำบางอย่างเพื่อปกป้องพวกพ้องและปกป้องตัวเอง หรือมันจะเปิดเวลาที่คุณอยากได้สิ่งอะไรบางอย่าง จนต้องใช้ร่างกายเพื่อให้ได้สิ่งนั้นไว้ ศูนย์พลังงานที่สี่ ศูนย์นี้อยู่บริเวณตำแหน่งด้านหลังกระดูกส่วนหน้าอก เกี่ยวข้องกับหัวใจ ปอด ต่อมไทมัส ที่เป็นต่อมภูมิคุ้มกันหลักของร่างกาย มีชื่อเรียกเล่นๆว่า น้ำพุแห่งความเยาว์ ฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องได้แก่ โกรทฮอร์โมน ออกซิโตซิน ฮอร์โมนที่ถือว่าเป็นฮอร์โมนแห่งความรัก ความผูกพัน ความเชื่อใจ ความรู้สึกปลอดภัย มีสารเคมีมากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ตัวที่เกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกัน การสร้าง การซ่อมแซม และฟื้นฟูร่างกาย ร่างแหประสาทตรงนี้คือร่างแหหัวใจ สำหรับสามศูนย์พลังงานแรกเป็นเรื่องของการเอาตัวรอด เป็นธรรมชาติของสิ่งมีชีวิต ส่วนศูนย์พลังงานที่สี่นี้ได้แปรเปลี่ยนจากสัญชาตญาณของความเห็นแก่ตัว กลายเป็นไร้ซึ่งความเห็นแก่ตัว เกี่ยวข้องกับอารมณ์รัก ความเอาใจใส่ อุ่นใจ อุ้มชู เชื่อใจ การสำนึกรู้คุณ และอิ่มเต็ม บริเวณนี้คือที่ดำรงของพลังศักดิ์สิทธิ์ เป็นจุดสะพานเชื่อมระหว่างวิญญาณกับโลก เมื่อมันสมดุล เราจะใส่ใจผู้อื่น ต้องการทำงานด้วยความร่วมมือ เพื่อสิ่งที่ดีกว่าของสังคม รู้สึกรักในชีวิต เต็มเปี่ยม รู้สึกพอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่ ศูนย์พลังงานที่ห้า ตั้งอยู่ใจกลางคอ ควบคุมต่อมไทรอยด์ พาราไทรอยด์ ต่อมน้ำลาย และเนื้อเยื่อบริเวณช่องคอ ฮอร์โมนตรงนี้ได้แก่ ไทรอยด์ ฮอร์โมน ที สาม และ ที สี่ ซึ่งเป็นสารเคมีที่จัดการระบบเผาผลาญของร่างกาย และหมุนเวียนระดับแคลเซียม ศูนย์นี้ช่วยให้คุณสามารถแสดงความรักจากศูนย์พลังงานที่สี่ออกมาได้ อาจเป็นการพูด การใช้ภาษาและเสียง เพื่อพูดถึงสัจธรรม และเป็นการเสริมพลังงานให้กับตนเอง เมื่อศูนย์พลังงานนี้สมดุล เสียงของคุณจะเป็นตัวแทนสัจธรรม เพื่อแสดงออกซึ่งความรัก คุณจะแบ่งปันแนวคิดและความรู้สึกที่ดีมากๆ กับพลังชีวิตในทุกสรรพสิ่ง ศูนย์พลังงานที่หก อยู่ศูนย์กลางสมองเยื้องไปยังด้านหลังศีรษะ จุดนี้คือต่อมไพเนียล บางคนอาจเรียกว่าเป็นตาที่สาม แต่จริงแล้วคือตาที่หนึ่ง มันข้องเกี่ยวกับการเปิดประตูไปสู่มิติที่สูงกว่า และยกระดับสัจธรรมในวิถีที่ไม่มีในแนวราบ แต่เป็นแนวตั้งเหมือนมีท่อรับพลังงานเชื่อมลงมา เมื่อศูนย์พลังงานนี้ถูกเปิด มันจะเสมือนเสารับสัญญาณ สามารถจูนคลื่นความถี่ที่นอกเหนือจากประสาทสัมผัสทั้งห้า เป็นการตื่นรู้ กระตุ้นการเปลี่ยนแปลงธาตุรู้ในตัวคุณ บริเวณนี้มีฮอร์โมนเซโรโทนิน ที่ลดอาการซึมเศร้า เป็นสารเคมีแห่งความสุข และเมลาโทนิน และอื่นๆ เพื่อรับผิดชอบในการชีวิตของคุณ เมื่อเห็นแสงสว่างในตอนเช้า และรู้สึกง่วงในตอนกลางคืน ที่จริงแล้วต่อมไพเนียลอ่อนไหวในทุกคลื่นความถี่ ทั้งที่ตาเปล่ามองเห็นหรือมองไม่เห็น เมื่อศูนย์ที่หกสมดุล มันจะทำงานด้วยความกระจ่างแจ้ง คุณจะกลายเป็นคนที่ชัดเจน ตระหนักรู้ทั้งโลกภายในและโลกอื่นๆ คุณจะสามารถเห็นและรับรู้บางสิ่งได้เพิ่มขึ้นในทุกๆวัน ศูนย์พลังงานที่เจ็ด อยู่บริเวณกลางศีรษะ รวมถึงต่อมพิทูอิทารี เป็นต่อมที่สำคัญที่สุดในร่างกาย เพราะมันทำงานควบคุมและสอดประสาน ต่อมไร้ท่ออื่นๆที่อยู่ล่างๆ อาทิ ต่อมไพเนียล ต่อมไทรอยด์ ต่อมไทมัส ต่อมหมวกไต ต่อมตับอ่อน และต่อมที่เกี่ยวกับเพศ ศูนย์นี้คือศูนย์บัญชาการของร่างกาย ที่คุณสามารถมีประสบการณ์ของความศักดิ์สิทธิ์ หรือพลังงานแห่งพระเจ้า ที่ซึ่งมีความตระหนักรู้ดำรงอยู่ เมื่อมันสมดุล คุณจะเป็นหนึ่งเดียวกับสรรพสิ่งทั้งมวล ศูนย์พลังงานที่แปด ศูนย์นี้จะลอยอยู่เหนือศีรษะราวๆ สี่สิบ เซนติเมตร เป็นศูนย์พลังงานเดียวที่ไม่อยู่ในร่างกายมนุษย์ ชาวอียิปต์เรียกว่าคาร์ แสดงถึงการเชื่อมโยงต่อพลังงานจักรวาลทั้งมวล เมื่อจุดนี้ทำงาน คุณจะรู้สึกถึงการได้รับญาณทัศนะ พลังศักดิ์สิทธิ์ ความเข้าใจถึงขั้นลึกซึ้ง และการดาวน์โหลดองค์ความรู้จากจักรวาล เราจึงเข้าถึงข้อมูลและความทรงจำจากมิติควอนตัมผ่านศูนย์พลังงานนี้